ใช้เวลาฝึกประมาณ2 สัปดาห์ นอนวันละประมาณ5 ชั่วโมง ไม่ช่วยผมร้องเลยอ่ะ
ก็พี่ร้องได้ใครไม่ร้อง
เออว่ะมีเหตุผล
น้องหลับเลยพี่ อะไรครับดอกแดกดอกแดก ดอกแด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 ก
เฮ้ยลูกนี้กูยกไปตั้งนานแล้ว
ใช่เหรอ
เออ
ก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับผม ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปเขาใหญ่กัน
ตายแน่
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
เชือกหย่อน
หย่อนเด้งมาเลยเหรออันเนี้ยแวะดู
เกี่ยวนะ
โอเคครับเพื่อนๆผมขออนุญาตไปช่วยเขาแกะเชือกกันนะ เฮ้ย โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงเขาใหญ่แล้ว ตอนนี้มันชื่ออะไรนะ กล้วยไม้ปะ
ผากล้วยไม้
ผากล้วยไม้นะครับผม ก็ตอนนี้กำลังหาที่กางเต็นท์กันอยู่นะ เดี๋ยวผมถ่ายรอบๆให้ดู
ดูไงเดี๋ยวเรารอตรงนี้
โอเคครับ ไป ไปช่วยเขายกของ
เท้ามันเนียนเลย
ที่เหลืองขนให้หมดเลยเดี๋ยวยกน้ำแข็งไปเลย
ไม่อยู่ตั้งกล้อง เนียนเลย
โอเค
พี่บอกข้อต่อให้
โอเคครับ ตอนนี้ก็กำลังจะกำลังกางเต็นท์กันอยู่นะ
เสร็จยังเนี่ย
ตรงนู้นเขากำลังบอกว่ากางผ้ายางแบบใหญ่ๆ โยวันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
อิ่มจัง
วันนี้รู้สึกยังไงครับ
ร้อย
โอเคครับผมขอตัวไปช่วยเขาก่อนนะ ดูลิงแม่งโคตรน่ากลัว เฮ้ย
เร็วดิเร็ว มิดเลย เดี๋ยวเจอเตะ พอแล้ว ทะลุแม่งเลย พ่อกูไม่ดู
ไม่เห็นนะว่าทะลุอะ
ก็ทะลุไปแล้ว
ไอ้ยวก เฮ้ยมันปูผิดนี่ว่านอนที่นอนใส่ข้างในที่นอนวาง
โคที่เราวางข้างล่างเต็ม
นี่มันต้องมาปูทีหลังนี่เนี่ย รูปเก็บไว้ดิ โอ้อะไรวะแล้วจะปูแกนอนเนี่ย
ถ่ายคลิปอยู่
อะไร จะเอาปูทำไมเนี่ยเอาพยางมันเปื้อนนอน
เอาที่นอนไว้นอกเต็นท์
คือว่าตอนเนี้ย มันเกิดสงครามเพื่อนๆคือแบบว่าลิงมันลงมาเอาของได้ไกลๆมันก็โดดขึ้นต้นไม้ คือมันมีเต็นท์แบบว่า เดี๋ยวผมถ่ายดูเพื่อนๆเห็นเต็นท์คนนั้นไหมเออนั่นแหละโดนแบบว่า โดนปล้นทรัพย์ไปหลายอย่างแล้วคือไม่มีอะไรกินตอนนี้ก็ต้องหาวิธีจัดการกับลิงนะ โอเคครับเดี๋ยวผมขอไปกางไอ้ร่มนี้เพิ่มก่อนนะ ใกล้จัดแบบนี้ผมซูมนะ ผมดูห่างขนาดไหน อาร์มนี่รู้สึกไงมั่ง
ทำมีความรู้สึกแล้วตอนนี้
รู้สึกไงบ้างครับท่าน
โล่งโล่งลิงไปหมดแล้ว
ลิงไปหมดแล้ว ตอนแรกลิงปวดนะครับผม
ทีแรกลิงปวด
นี่พี่แป๋วรู้สึกไงบ้างครับวันนี้
รู้สึกอยากให้เมียไปแล้วค่ะ
นี่เรามีรูของเราอยู่
ดันนู่นก่อนนี้กูว่าไฟแรงเกินแล้ว
ไม่รู้ทำไม
แล้วมีของกินนะ
ไปแบกไปเที่ยวคนเดียวมาเอง
พริกเกาหลี แต่มันละเอียด
อร่อย
ตัวอย่างเลย
แล้วก็ร้องไม่ง่ายด้วย
ร้องไม่ง่ายใช้เวลาฝึกประมาณ2 สัปดาห์ นอนวันละประมาณ5 ชั่วโมง
ไอ้คือฝึกเพลงนี้เลย
กินเหล้ากับพี่อ่ะ
เอาเหรอ
ไก่ออกไข่นะฮะ
ไก่ออกไข่
ไก่ออกไข่มันร้อง
พอแล้วเก็บแล้วเดี๋ยวเล่นที่ไหน
ผมไม่มีใครขำเลยเหรอ ฉันก็รักเธอมาถึงนานแล้ว ฉันก็รักจนมาจนล้นใจ แต่ทำไมเธอไม่เคยมอง ร้องได้ไหม ไม่ช่วยผมร้องเลยอ่ะ
ก็พี่ร้องได้ใครไม่ร้อง
เออว่ะมีเหตุผลเสียงข้างไม่มีอ่ะ ตามก็ใหญ่แต่บอกเลยว่าความจริงใจนะไอบอกแพ้ฝรั่ง Say hello my darling don't let me down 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 ได้ดาดีดง คงต้องกลับไปเรียนเสริม สักวันไอสิกลับมาถ้าไอก่อนนะ
But like now telephone in พัทยา
น่าจะเห็น ตอนนี้มัน เป็นเวลาประมาณ
เฮียคุยปากค้างอ่ะ
2 ทุ่ม มีคนขี้โม้ข้างเต็นท์ผมเลย
ปัดนะ โหจริงน้องไม่หลับเลยเฮีย กระต่ายกระต่ายดอกแดกดอกแดก แดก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 
ผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับผม
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันครับพี่ตั๊ก
อ๋อไปดูแหล่งต้นน้ำครับ ตามไปเลยครับ
โอ้ลุงช่าง
3กิโลครับถึงจุดหมาย
อุปกรณ์เดินป่าแจ่มเลย พี่บอกเหนื่อยยังครับ
เหนื่อยที่ไหนล่ะเพิ่งมาเอง
พกน้ำไป2แก้วเลย
รู้แล้วไงรู้หลักไง รู้หลักว่าเดินไปเรื่อยๆแล้วหิวไง
ไปไปไปพี่บอก
ตัวไม่ใหญ่
เออใหญ่จริง กิน
เอาทิชชู่เปียกมาทิชชู่แห้งด้วย
อะไรวะ ดูมันคือมันดูยังไงอะพี่บอกผมดูไม่เป็นแล้วอะ คือมันเมื่อกี้มัน
ไม่รู้อาจจะเป็น600 เมตรมาที่เรานั่น200 เมตร
200 400เมื่อกี้ นี่ดูท่าข้าม ไม่ตื่นเต้นเลย <laughs> นึกว่ากล้องตก เนี่ย ใกล้ถึงแล้วใช่ไหม
3 โล
3 โลเลยเหรอ
เขาบอกรองเท้าขาดเลยลูกบอกขาดป้าช้างมันออกมาเห็นแล้ววิ่งหนี ป้าตกแรกเลย
ยังไงก็ทัน ค่อยๆแล้วกัน
เรียนรู้ โอ้ เดิน นี่ยังไม่ต้นน้ำนะครับเพื่อนๆ ผมถ่ายรอบๆไปดูนะ โอเค ผมไปก่อน
ไปกีบไว้ เดี๋ยวของครับ เฮ้ยลูกนี้กูยกไปตั้งนานแล้ว
ใช่เหรอ
เออ
เดี๋ยวลื่นอย่างเดียวครับพี่
ตอนนี้เราเจออุปสรรคครับ คือตรงนี้มันไม่ค่อยมีใครเดินมาเพราะปกติเขาเดินมาถึงตรงน้ำตกกล้วยไม้ครับเขาก็จะกลับ แต่นี้เราจะเดินไปต่อตรงต้นน้ำนะใช่ครับตรงนี้ไม่ค่อยมีใครเดินมาก็เลยทางจะไม่ค่อยดีหน่อยนะยังจะลงไปแล้ว โอเคครับ
ไกลไหม
มันจะไปทะลุอีกที่หนึ่งนะครับผมมาจากตรงแถวนู้นนะครับ
ลานกางเต็นท์ตรง
ใช่ครับ
น้ำตกมันไกลไหมคะ
สักพักนะครับไม่ไกลมากแต่ว่าทางเดินลำบาก
จากน้ำตกไปที่ลาน
ใช่ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม เดินทางปลอดภัยครับ
ไม่รู้กลับไปเลี้ยงซีด้วย
น้ำกิ้งมันใบบอน
เยี่ยวลิงเลย
เหมือนสู้อะสู้กล้อง
ตอนนี้เดินเข้ามาในป่าได้ ประมาณ2 กิโลนะ
เนี่ยกล้วยไม้
แต่มันปลูกยากนี่หว่า ปลูกยาก
ไม่ยากมันกินอากาศ
อ๋อ
ถ้าอากาศไม่ดีมันก็เสร็จ
จบเลย
กินอากาศไม่กินน้ำ
เดี๋ยวอยู่กลับไปบ้านก็พัดลมเป่ากล้วยไม้
เรียบร้อยครับ ถ้าพัดลมไอน้ำก็ได้นะ
นั่นไง
กินอากาศใช่ไหม
พอบอกกินอากาศปุ๊บ
อีก10 ปีอ่ะกว่าพี่หยกจะได้เห็นดอกเลย
โอ้โห เพราะมันเพิ่งต้นเล็กอยู่
ใช่เอาไว้ที่นี่ดีกว่า
อะไรอ่ะ
โห ต้นอะไรวะลุงช่างนี่ครับต้นอะไรครับลุงช่าง
กล้วยไม้ป่าป่ะ กล้วยไม้เลย น่าจะกล้วยไม้กล้วยไม้
นี่ครับไปต่อ ครับนี่คือกล้วยไม้นะครับ กล้วยไม้ป่า ดูดิ ถ่ายเก็บไว้นะ ลุงช่างเราด้วยครับ เราเริ่มเจอคนแล้วครับผม พอเราจะเดินเราเดินมาจากฝั่งนู้นใช่ไหมที่เรากางเต็นท์กันนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งอีกเป็นอีกที่หนึ่งนะ เราจะเดินทะลุมาวิเค
ปล่อยมวยนี่เลยเนาะ
มันเดินไงตัวเบลเลอร์มันเดินได้ไงวะ
เนี่ยใหม่ๆเลยนะครับยังเปียกๆอยู่เลยด้วย
ตัวเบลเลอร์มันเดินได้ไงอ่ะ
มันก็เดินลุยมาเนี่ย
โอเค
เนี่ย ใหม่ๆเลยเนี่ยแล้วลงไปเล่นน้ำเนี่ย
ช้างผ่านแถวนี้นะครับ ตอนนี้เดินมา 2,600 กิโลเมตรแล้วนะครับผม ไปเราไปกันต่อ ระวังจระเข้
มึงถ่ายคลิปเลยเมื่อกี้นะ เดี๋ยวจะลงมาลื่นเราก็อยู่ไม่เอาดีกว่า มาใส่รองเท้าไหมคุณอ่ะ
ไม่ใส่แล้ว
คิวเอามั่ง
ใส่แล้วมันฟรี
ใส่แล้วมันฟรี
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะ
เดินเขารู้สึกไงบ้างครับ รู้สึกไงบ้างมันเดินมา
สบาย
สบาย
มาเดินกันเยอะ
เฮ้ย เดี๋ยว ล้างหน้าแป๊บ โอเค เดี๋ยวไปกันต่อ คือว่าเราเดินมาตั้งแต่ ไอ้เลขเนี้ย200จากศูนย์อ่ะ เดินเข้ามามันก็200มาเรื่อยๆจนเนี่ย3,000ละ นี่คือเมตรนะ ก็แปลว่าเราเดิน ในป่า ในเขามาประมาณ3กิโล เดินตั้งแต่9โมงเช้าอ่ะเพื่อน ตอนนี้เที่ยงแล้ว
ระวังหนามนะก้มนะ
อ้อ เดี๋ยวพอเราเดินสุดทางไปโผล่อีกที่หนึ่งเนี่ยเรา โบกรถกลับ เต็นท์เรา มาถึงจุดหมายละ ดู เฮ้ย ไม่ใช่ที่เก่าครับ <laughs> มันเป็นที่กางเต็นท์อีกที่หนึ่งใช่ไหมไม่รู้อ่ะเฮ้ย ใช่อ่ะเดี๋ยวเนี่ย หรือว่ามันชื่อเดียวกันอ๋อนี่มันเป็นทางไปครับนี่น้ำตกผากล้วยไม้อีก 2.3 กิโลเห็นไหมซึ่งเราผ่านมาแล้ว
ไปอาร์ตขึ้นไปนั่งเลย
โอ้นี่มีที่ให้เราติดรถไปนะครับผม
ตัวเล็กไปนั่งกับพี่อาร์ตไปขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ได้เอาอย่าทับของเขา
ใช่
ไปได้เลยใช่
แล้วพี่โผล่มาทางนี้ได้เฉยเลยอ่ะ
เออ แล้วพี่ไปทางไหนมา
ผมเพิ่งสวนกับพี่อ่ะ ไป พี่ขึ้น
ขึ้นเลย
เอากล้วยขึ้นเอากล้วยซ้อนบน
ขอบคุณนะครับพี่
ร่วงนี่
โอเค
เออแล้วก็หมดมา
อันนี้มันถ่ายอยู่ใช่ป่ะมันขึ้นจุดสีแดงรัวๆอยู่ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค ก็ ตอนนี้เราก็มีคนให้เราติดรถกลับมานะกลับมาหัวตก ร่วง โอเค
กลับดีๆเด้อ เพราะมันหลายโค้งตรงเนี้ย
อันนี้พี่จะไปไหนกันนะครับ
จะกลับกรุงเทพ
โอ้กรุงเทพโอเคครับผมสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับผม
ก็เลยจะกลับ
โอเคครับขอบคุณครับ วิกวาง พาไปดูกวางปิดคลิปแล้วกัน
โดนกวางถีบ โดนกวางถีบ แจ้งเจ้าหน้าที่ การข้อหา